ครับแบบเอ้ยอ่าครับ เรามาเปิดคลิปกันวันนี้ครับ เช้าวันที่สี่ด้วยกาแฟมะพร้าวนะครับ เออดีเนาะทำแยกมาอย่างนี้เลยเนาะ ร้านข้างโรงแรมเราเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ฮอยอันกันนะครับ ไปนั่งเรือกระด้งเดินเมือง มรดกโลกนะครับ ผมวันนี้ อ่ากาแฟไข่อันโด่งดังนะครับผมเราสั่งมากินนะครับผม เรามาล่องเรือกระด้งกันนะครับผม มีหลายเจ้า
ยังไม่คุยกันอีกเหรอ ยังไม่คุยกันอีกเหรอ
เขาก็จะดีๆเลยกบมึงก็ไปแย่
ดีอะไรก็คุยก็ถามเฉยๆว่าคุยกันยังไม่คุยกันอีกเหรอพี่ผมไม่แย่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวนั่งเรือคนลำเลยไปเดี๋ยวดูไปนั่งกับกบเดี๋ยวพี่ถามเป็นคนละกี่บาท คนไหนเจ้าของอ่ะ นั่งก่อนนั่งก่อนได้ อ่า this boat one person how much แน่ครับเรากำลังจะขึ้นเรือแล้วนะครับน้อง
คนชื่อต้อมโทรมา
กบขึ้นแล้วนะครับ
รีบรับโทรศัพท์เลย
เอ้ย one คนนี้ one person ไปเลย only one yes นี่มีไฮไฟด้วย
ที่ไหน
Nam thống là có màu chân đò
อ่ะน้องจูนไป
Đi theo ông Hạnh đó.
พูดถึงนิดนิดนึงเขาจะถ่ายคนละอันคนเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงไปก่อน
กระดง
bye bye หน่อยสองคน สามคน
À. À. Qua diện cơm trưa rồi.
โอเค
Mình nghỉ.
Bye bye bye.
อ่าหมวกดีกว่าหมวกดีกว่า เฮ้ยมีธงชาติเวียดนามด้วย มั่นเลย หนีไปตกงานดิ อยู่นี่ได้แล้วนี่ นุกพายเรือแล้วนะครับตอนนี้ น็อตก็พายได้เก่งเว้ย
เด็กแม่น้ำอยู่แล้ว
โอ้ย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 รถบัมครับเรือบัมครับ เอาร่มเก็บไปก่อนไหมหรือไม่ต้องไม่ต้อง
อ่าหมด
หมดไทยบโย
บายโย
หมดไทยบโย
เอาอีกแล้ว หมดแก้วใช่ไหม
หนึ่งสองสามชน หมดไฮบาโยไทยหนึ่งสองสามชน
ไฮบาโย ไฮบาโย
หมดก่อน
หมดหมดไฮบาโย หมด
หมดไฮบาโย
โย
นะ
เบียร์
โย
ไฮบาโย
หมดไฮบาโยหนึ่งสองสามชน
ลิ้นกับฟัน กันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าใจกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันชอบกันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกกับคนคนลงมาเกาะกรงนกเอี้ยง อ่อยเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิง เป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน เพียงเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
ดีเจครับดีเจดีเจดีเจ โอ้โอ้โอ้
เดียวก็ดี แต่เธอไม่รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่กอดจะไม่เอาของทำเป็นมาดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรของเธอแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เธอนี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉัน กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้เพื่อเอาจำไปใจเก็บรักษา กำลังจะแล้วมันมีแค่แรก ใจกับฉันรักหัวใจของเธอ และเธอสอง ใจคงจะหิวหากจนหิวกระเบ เบอร์โซ่อื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่แต่แต่ว่าให้
เดี๋ยวจะเหวี่ยงแหโชว์นะครับ โชว์การเหวี่ยงแหนะครับ โอ้โห เหวี่ยงแหเก่งมากครับ ดู skill ดู skill ดู skill มาแล้วโชว์ skill ครับ
ถูกหวยได้เป็นล้าน มีทองใหญ่เท่าโซ่ มีรถหรูไว้โชว์ เอามีแฟนไม่เจ้าชู้ แทงทุกครั้งก็หวังจะรวยแต่ถูกหวยรับทาน ทองเส้นโตเท่าโซ่อย่างนั้นใส่แล้วมันจะเป็นไง รถเก๋งสักคันมันก็คงจะดี สิ่งไปไหนมาไหน คุณเจ้าชู้ยังมีอยู่ไหมได้ก็เจ้านะสิ มีเงินเต็มกระเป๋า มีบ้านหลังเบ้อเร่อ มีแฟนเป็นเธอ มีเธอเป็นแฟน มีทองเป็นถัง มีตังเป็นถุงมันก็แค่ในฝัน บ้านใหญ่สักหลังสักสิบกว่าชั้นดูแล้วคงเป็นฝัน มีใครสักคนมาช่วยเกาหลังว่างก็เดิน ถ้าเป็นเธอได้เธอเป็นแฟน
Good.
ให้ทิปนะครับนี่ให้ทิปเขาหน่อยครับ
ถูกหวยได้เป็นล้าน
เออบ้านบ้านน้อยบ้านน้อยให้หมดข้าวหมด
มีรถหรูไว้โชว์ มีแฟนไม่เจ้าชู้ ก็แจ๋วนะสิ ว่าก็แจ๋วนะสิ ก็แจ๋วนะสิ ก็แจ๋วนะสิ ก็แจ๋วนะสิ
โชคชัยครับโชคชัยครับผม ตัวแทน ที โอ ซี โอ้ <laughs>
แวบเดียวแค่ดู พอทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
หมื่นครับหมื่นครับ
เพราะมันไม่
หมื่นครับ
ไม่นาน ก็เลยแกล้งบอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาเธอ
กลับกันมาแล้วนะครับหลังจากล่องเรือกันนะครับผมทยอยขึ้นขึ้นเรือนะครับผม เหยียบหินก่อนนะครับทุกคน สนุกสนานกันทุกคนนะครับผม เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ ขึ้นมามันจะมึนๆหน่อย โยก ถึงฮอยอันเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้เราเช็คอินเข้าโรงแรมเรียบร้อยกำลังไปหาข้าว กลางวันกินกันนะครับผม เดี๋ยวเย็นๆค่อยไปปั่นจักรยานหรือว่าไปเดินเล่นริมน้ำนะ คนน้อยครับตอนนี้ท่องเที่ยว ได้ร้านแล้วนะครับแบมบูวูดนะครับผม ได้รางวัลของ TripAdvisor ด้วยนะครับผมเกือบเต็มนะครับผมรางวัล
ตลกเลยเนี่ย
Onion five red wine
วันนี้วันนี้แดดดี ก็ก็ดีพี่
You have the beer ใส่งอนเบียร์
ถ่ายรูปมาฟ้าสวยเลย
โอเค
How many?
ใครเอาเบียร์มั่ง โชคพี่นุไหม
ไม่เอา
อ่ะกบ
เอาเบียร์ไส้งอน
ขวดเล็กขวดเล็ก อ่ะ three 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 bottle
เอามาพี่ถอนถอนหน่อยปวดหัว
นี่ครับตอนนี้เราออกมาเดินเล่นชม เมืองโบราณนะครับผมเดี๋ยวอยู่ข้างหน้าอันนี้ ตรงไปเลยครับตรงไปเลยตรงไปสุดเลย
No, not
เดินชิลนะครับเดินชิลนะครับผม ล่องเรือนะครับเนี่ยโอ้โหเมืองข้างหน้าสวยมาก นี่กบมามองอย่างนี้ไปสวยถ่ายอย่างนี้ไปสวยเนี่ย นะ no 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 เนี่ยมองมันจะสวยมาก
คู่กัน คนยืนหนึ่งคนหนึ่งยืน หรือนั่งมองกันอ่ะ
สวยงามมากครับผม
Thấy sang cái tay dưới à. Một nó.
โคมไฟ
ใช่ที่จะให้ไปถ่ายนี่แหละที่ที่อันนั้นที่ถ่ายโคมไฟสวย เมื่อคืนที่เขาร้องอยู่เนี่ยไปร้องที่ร้านเขานั่งกินเบียร์กัน
ที่นับบอกคนที่ร้องเพลงเราเมื่อวาน
ใช่
ย้ายมาเนี่ย
ใช่เนี่ยนั่งอยู่เมื่อกี้เนี่ยนั่งอยู่หน้าร้าน
เออ
Everything ใช่ไป
เอารถไหนอะพี่อะ
รวมทุกอย่าง ง่ายดี นี่ครับตอกไข่ใส่เข้าไปนะครับผม แล้วก็ไปย่างคลุก
ฝังลงดินเลย มีขิงด้วยเอาไม่ใช่
หนังหมูป่ะ กุ้งฝอย มีขิงด้วย เอาให้หอมซอยมั้ง
อืม
แป๊บเดียวกรอบเลยดี ปูกรอบเลย เราเจอร้านแกะสลัก ไม้ไผ่เนาะร่างไม้ไผ่ป่ะ
อันนี้ทำเป็นหน้าผมได้ไหม
ผมก็คิดอยู่เนี่ยว่าทำหน้าได้
ได้พี่ว่าได้ แต่มันนานๆเปล่า
ก็พักหนึ่งอ่ะพี่
หน้าเราเท่เลยนะกบ
อืม
เดี๋ยวดูนะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะ นี่นะครับผมเขาจะแกะสลักออกมาเป็นหน้าคนอย่างนี้เลยนะครับผม ฝีมือมากครับผม มีทุกหน้าเลยนะครับผม
Là mà chẳng
handmade ของจริงครับนี่ ในโลกนี้นะ
อืม
นี่ครับ ใครไปหาชมได้ที่ร้านฟอริว่านะครับผม ของจริง
เอาตัวนี้เลยหกร้อย เขาต่อเขาแล้วเมื่อกี้สี่
ขนกลับมาไง
สี่แสนฮะใส่กระเป๋าไง
ใส่ได้ใส่เป๋าได้
ต่อล่าร้อย
ไม่ว่าจะเอาเล็กๆนี้ดีกว่า ไม่มันใหญ่มันขนกลับลำบาก
สี่แสน
อันนู้นก็สามร้อยกว่าบาทแล้ว
เฮ้ยใส่ได้น้อยไม่ใหญ่หรอก เดี๋ยวใส่ถุงถุงไปแล้วก็ใส่กระเป๋าเดินทางจูนเงี้ยได้
อันนี้น่าโชคดีนี่นี่ลัคกี้นะ
Lucky nè, lucky nè.
อันนั้นเท่าไหร่อันนั้นอันนั้นอันนั้นตั้งบนโต๊ะได้ด้วยป่ะ
Lucky nè, lucky nè.
อันนั้นเท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่ที่ซามัส
สองสองแสนอ่าโอเคเออเออ
สองแสนอ่ะน็อต ตัวเล็กกันอ่ะแถบนั้นสองแสน
สามร้อยอ่า
นี่ครับวันนี้เรามากินโจ๊ก ร้านหกสองห้านะครับผม ร้านข้างทาง local food ก็อร่อยนะครับไม่ลองดูกันได้ ไม่ได้กินหรูอยู่สบายทุกมื้อนะครับ การประหยัดเราก็ทำได้นะครับ นี่กินโจ๊กกันนะครับ
เขาตั้งใจให้เห็น
นี่คุณโชคชัยกินข้าวหมกไก่นะครับผม
ต้องกินครับนี่อร่อยน้ำจิ้มเขา
จิ้มเผาเข้าไปดูหน่อยดินี่ เยอะๆบอกหน่อยเยอะ
อืมแล้วก็หมักหมกหน่อย กินแบบคนเวียดนามเลย